นะครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีมาพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องพากินพาแซ่บสไตล์ตะเกียงครับ วันนี้มีเมนูอ่อมเนื้อพี่น้อง ครับ อ่อมเนื้ออีก นี่ครับอ่อมเนื้อเด้งๆครับเด้งๆเด้งๆเด้ง อ่อมเนื้อวันนี้ใส่ถาด ให้พี่น้องเบิ่งจึงเห็นชัดๆครับนี่ครับ ใส่ถาดใหญ่ๆครับพี่น้องจึงเห็นชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเขามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามครับกดติดตามช่องพากินพาแซ่บสไตล์ตะเกียงนำด้วยครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นำนะครับเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อพี่น้องเด้อ มาครับมากินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้กินตะเวนเนี่ยครับ วันนี้วันหยุดเนาะก็เลยได้กินข้าวตะเวนเนี่ยครับมาครับ ข้าวเหนียวครับ มาครับกิน ข้าวเลยครับพี่น้องแซ่บๆกันเนาะ โอ้แต่ว่าอากาศร้อนหลายเนาะพี่น้องเนาะครับ นะครับ นะครับ เฮ็ด แล้วใหม่ๆครับพี่น้อง นี่กินเมนูเนื้ออีกครับพี่น้อง กินเมนูเนื้อ ใส่เนื้อใส่บักบวบครับ ใส่กะหล่ำ ผัก ครับใส่ผักคุณเลิศนะครับพี่น้องผักนางเลิศนะครับ แซ่บครับพี่น้อง มาครับขอแรงกัน โอ้ฮ้อนครับพี่น้อง ข้าวแซ่บๆกันเด้อพี่น้องข้าวแลงครับ อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อครับ ครับ อ่อมเนื้อเปื่อยๆครับพี่น้อง แซ่บมากครับ ใส่ถาดใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งครับ ครับ จำน้ำ ครับ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องข้าวแลงข้าวแลง น้องพ่อเขา น้องพ่อ มากินข้าวแลงพร้อมกันกับมือครับพี่น้อง แซ่บเหมือนกัน ผู้ใดนั่งกินข้าวแลงผู้เดียวก็ มานั่งกินหน้าจอนำกันเด้อพี่น้อง เปิดคลิปเบิ่งแล้วก็กินไปนำกันครับพี่น้อง อากาศกำลังร้อนครับพี่น้อง
เขินอาย ทั้งที่รู้ว่าน้องมีทุกอย่างในตัว แต่ในวันที่เจอครั้งแรกเขาอายเขาแบบไม่กล้าเขา หาจุดลงตัวของตัวเองไม่ได้ ทุกวันนี้ แต่ว่าโมก็มีหัวใจบางอย่างที่คล้ายๆกับน้องคนหนึ่งที่ น้องปู น้องปู เหมือนล่อแร่ล่อแร่ ความคิดถึงหมายถึงเราใช่ครับ ใช่แต่ทุกครั้งที่เจอสถานการณ์กดดันเขาจะทำได้ดีครับ มีความใช่เหมือนกันและมีบุคลิกบางอย่างคล้ายๆ
ครับพี่น้อง
มันก็เลยทำให้เขาก้าวเดินผ่านมาแม้จะไม่สวยงามแต่ก็อารมณ์ อารมณ์ หนึ่งก็คือหัวใจเขาเขาเป็นคนพูดตรงไปตรงมาไม่ตรงตัวเองแต่ก็พูดออกมาเพื่อไม่ขาดเลยเนื้อเสียงของเขาเปล่งออกมา
อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อครับ ข้าวแลงอ่อมเนื้อนำกัน
ว่าสิ่งที่เขามีนั้นใช่พอ
มาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจครับ
แต่พอทำกรรมการพูด
เพียงแค่หนึ่งปลายนิ้วของคุณครับเป็นกำลังใจให้กันได้แล้วครับพี่น้อง
ถ้าพูดแบบครูก็เรียกว่าความใช่ ใช่นี่คือหนึ่งเสียงใช่ เสียงดีเสียงเพราะและเปล่งเสียงออกมาแล้วนำไปสู่ความเชื่อ อันต่อมาก็คือหัวใจ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เจอสถานการณ์กดดันพวกนี้จะแปลวิกฤตเป็นโอกาสเสมอ ก็ต้องตั้งสติตั้งสติการกดดันบางทีเราเห็นว่าเจอผู้บริหารที่เก่งขนาดนี้ เราส่งแรงใจในการทำตัวยอดเยี่ยมเราไม่น่าจะรอด เราไม่น่าจะรอดแต่เขามักจะมีดีที่เราเห็น โมก็มี โมก็มี
แซ่บบักคักพี่น้อง เนื้อเปื่อยดีๆครับพี่น้อง ครับ เนื้อแตกเนื้อแตนครับพี่น้อง อากาศมันร้อนหลายครับขนาดอยู่น้ำพัดลมครับ ฝนก็บ่ตกครับ มื้อเช้าโทรกลับบ้านไปหาแม่แม่บอกโอ้อุบลครับอุบลฝนตกน้ำท่วมครับพี่น้อง เบิดเรียบร้อยพี่น้อง มาครับพี่น้อง คลิปนี้เราก็มากินข้าวแลงกันอีกคือเก่าแล้วครับ เอาคลิปนี้ก็ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าสิมีหยังมาพบปะกันใหม่ ก็รอเบิ่งกดติดตามไว้ได้อพี่น้อง เอาครับคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ